จบละ Hyundai Sonata นะครับที่ลูกค้าไปทำที่อื่นแล้วไม่ถูกใจเรามาแล้วมาให้ผมดูแลหรืออาการคันนี้ที่เดินเบาไม่ได้เครื่องสะดุดติดไฟแดงครับสั่นสะดุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับคันนี้นะ จบเรียบร้อยแล้วก็อื่นๆนะครับ เออเท่าที่ผมคุยแบบเนี้ยมันจบแล้วแต่การไล่ของผมอะใช้เวลา สองถึงสาม วันต้องมีนะครับคำว่าลองนี่สำคัญมากนะครับคำว่าลองลองแม้กระทั่งตอนเช้าลองแม้กระทั่งขับขี่ลองแม้กระทั่งเปิดแอร์เข้าเกียร์นะครับว่าจูนรอบไว้เหลืออยู่เท่าไหร่คันนี้ผมจูนรอบให้ได้ประมาณสักเอ่อ หนึ่งพัน รอบหรือ เก้าร้อย รอบนะครับโดยประมาณไม่ไม่สูงมากกว่านี้นะครับที่เท่าที่ผมทำให้ลูกค้าไปหลายๆคันนะครับรถยุค เก้าสิบ หรือรถ ไม่ใช่รถใหม่ๆป้ายแดงนะครับรถ ยุค เก้าสิบ รถ สามสิบ ปีแล้วผมจะจูนรอบให้ได้ประมาณนี้คุณเดินเบาได้แน่นอนติดไฟดงไฟแดงไม่ต้องกลัวดับนะครับรายการที่ทำเพิ่มเติมนะนอกจากไล่ระบบของเครื่องยนต์แล้วก็จะมีกรองอากาศนะครับผม เอ่อ วาล์วน้ำผมเบิกของแท้เบิกศูนย์ให้นะนี่แล้วก็น้ำหล่อเย็นผมเบิกแท้เบิกศูนย์ให้นะครับเติมคราวนี้เติมแต่น้ำเปล่าหรือน้ำสนิมนะครับวาล์วน้ำของเขาน่าจะเล่นของเทียมนะครับเทียมเทียมแท้อะไรประมาณนี้นะครับ ของเทียมแท้จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับจะเป็นตัวสีทองนะครับผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กรองอากาศผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับดำเนี่ยครับไม่ดูนะครับดำมากเลยนะครับ เนี่ยครับดำไม่รู้จะดำเนี่ยดำจนตันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้ เอ่อ ดูก่อนนะครับคันนี้ผมเท่าที่ผมคันนี้แวคคัม ผมทำให้ใหม่นะครับระบบของแวคคัมผมทำให้ใหม่คืออะไรระบบของแวคคัมทีแรกเขาก็ต่อมาเหมือนกันแต่ผมย้ายให้รูมันใหญ่ขึ้นนะครับขยายให้รูมันใหญ่ให้ดูดอากาศแรงขึ้นแล้วก็ถอดลิ้นปีกปีเสียมาโมเพื่อให้ตอนเช้าวอร์มเครื่องขึ้นให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับไอตัวรอบเดินเบาหรือปลั๊กของเขาเนี่ยไม่ต้องเสียบนะครับไม่ต้องใช้ด้วยนะครับไม่ต้องเสียบแล้วก็ไม่ต้องใช้นี่ ผมดึงปลั๊กออกไปแล้วนะไอตัวรอบเดินเบาของเขานะครับ นี่ตัวรอบเดินเบาไม่ได้ใช้แล้วนะครับตอนเช้าวอร์มเครื่องขึ้นให้แน่นอนเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าผมยังไม่ได้สตาร์ทเลยจอดทิ้งไว้ เออตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้สตาร์ทแล้วก็พอก mark สายพานแม่งผิดเยอะเลยนะครับคันนี้ mark สายพานบอกได้เลย ไม่แปลกใจทำไมถึงเดินเบาไม่ได้เดินเบาไม่ดีปลายท่อดีดังปรุบปัดนะครับคันนี้เท่าที่ผมมองนะผมไม่ได้ถามลูกค้านะครับคันนี้ผมถามลูกค้าแค่เคยเปลี่ยนสายพาน timing มาไหมเคยลูกค้านะนี่แหละที่ลูกค้าไปเปลี่ยนสายพาน timing มานี่แหละ นะครับหลักๆเลยนะลูกค้าไปเปลี่ยนสายพาน timing มานะครับแล้วก็เครื่องรู้สึกว่าเขาจะทำเครื่องมาแล้วนะหรือเปิดฝาสูบมาแล้ว เออแล้วก็จะมีน้ำยาทาสลงสแลกเต็มไปหมดแล้วคันนี้เอาง่ายๆเขาทำมาหมดแล้วทำมาไม่รู้จะ ไปยังไงต่อแล้วนะครับเออเจอผมโทรมาหาผมว่าต้องใส่แวคคัมนู่นนี่นั่นอะไรอันนี้มัน ของแวคคัมนะคือปัจจัยอย่างหนึ่งแต่เครื่องยนต์คุณเดินไม่เรียบเนี่ยนั่นคือของเครื่องยนต์ละคุณต้องไล่ให้เป็นให้ถูกแล้วก็วิเคราะห์งานให้ถูกว่าอาการ ของเครื่องยนต์หรืออาการเลี่ยงรอบเดินเบาที่มันไม่ชดเชยคันนี้มันมีทั้งสองอาการเลยนะนะครับสองอาการคือระบบของเครื่องยนต์นะครับระบบเครื่องยนต์หรือ mark การจุดระเบิดมันเพี้ยนมันผิดมันก็จุดได้ไม่ดีปุ๊บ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 มันไม่มันก็ไม่มีแรงที่จะไปชดเชยมันนะครับรถมันมีแรงแล้วตอนนี้เหลือตัวชดเชยของแวคคัมละผมก็แก้ไขให้นะครับถอดลิ้นปีกบีเซียมาโมให้ด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้ทีเด็ดก็คือกล่องหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ด้วยนะผมใส่กล่องหน่วงให้ด้วยนะครับคุณมีแวคคัมชดเชยแล้วแต่เวลาเปิดแอร์รอบมันตกลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับกล่องหน่วงช่วยได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะ ดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับยังไม่กระดิกเลยนะเนี่ยเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยอุณหภูมิของเครื่องยนต์หรือน้ำยังไม่เย็นเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ นะครับ รอบก็จะขึ้นไปเกือบพันสองเลยนะ นะครับพันสองเพราะว่ามัน warm เครื่องขึ้นได้อยู่อันนี้แก๊สบวกน้ำมันสตาร์ทครั้งแรกมันต้องเป็นน้ำมันก่อนนะครับถ้าอุณหภูมิไม่ร้อนหรือหม้อต้มไม่ร้อนมันก็ไม่สับมาเป็นแก๊สนะครับผม เราก็ต้องเข้าใจในระบบของเครื่องยนต์ของเขาด้วยนะครับผม แก๊ส หรืออุณหภูมิแก๊สนะครับมันจะมีตัววัดของน้ำอยู่ถ้าอุณหภูมิไม่ได้มันก็ไม่ได้สับเข้าแก๊สนะครับ นี่เราต้อง warm เครื่องขึ้นให้มันก่อนนะครับตอนเช้า โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับเดี๋ยวรอดูกันดูอุณหภูมิไว้นะครับดูรอบเครื่องไว้รอบมันจะหล่นให้ไหมนะครับคันนี้คือสูตรแวคคัมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดแอร์กันนะครับอันนี้คือกล่องหน่วงนะครับหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์คันนี้ผมใส่แวคคัมให้ลูกค้าต่อนู่นต่อนี่ให้ลูกค้าแล้วรอบมันยังตกลงมาแล้วเด้งขึ้นเนี่ยกล่องหน่วงเนี่ยช่วยคุณได้นะครับเวลาเปิดแอร์หมุนพวงมาลัยรอบจะไม่มีตกลงมาแล้วเด้งขึ้นมีแต่จะฟาดขึ้นให้ดีนะครับอันนี้คือผมทำให้สมบูรณ์นะครับทำให้สมบูรณ์เวลาขับขี่ติดไฟดงไฟแดงไม่น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวให้เครื่องมัน warm เครื่องขึ้นให้ก่อน ให้น้ำมันร้อนก่อนเดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันนะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องนี้เรียบมากบอกได้เลยอันนี้ขนาดรอบสูงอยู่นะรอบมันต้องหล่นมากกว่านี้ น้ำมันยังเย็นอยู่นะครับมัน warm เครื่องขึ้นได้อยู่นะครับ ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อจะ warm เครื่องขึ้นได้อยู่นะครับ มันจะมีวาล์วไขขี้ผึ้งอยู่ผมต้องถอดออกไปโมอยู่สองรอบนะ warm น้อยไปมันก็ เปิดน้อยไปมันก็ warm น้อยนะครับแล้วผมอยากให้ warm เยอะๆหน่อยนะครับให้น้ำร้อนเร็วแล้วก็จะสับแก๊สเข้าง่ายๆนะครับมันก็มีสูตรหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็เลี่ยงรอบเดินเบานู่นนี่นั่นนะครับเราต้องเข้าใจระบบของมันด้วยนะครับ แอร์โฟร์ คันนี้ไม่เสียนะครับกล่อง อี ซี ยู คันนี้เขาเคยซ่อมมาแล้วพวกข่าวปลาผมแกะดูหมดแล้วนะครับแกะดูหมดแล้วแสดงว่าคันนี้เขาทำสุดมาจริงๆนะครับทำมาจนสุดจนสุดแล้วนะครับสุดๆปลายทางที่ ต้องหานะครับต้องหาช่าง Google โอเคนะครับประมาณนี้ถ้าใครแก้ไม่จบไม่ดีนู่นนี่นั่นมาให้ผมดูแลได้นะครับผม Hyundai Sonata นะครับ เครื่อง สี่ จี หกสาม นะครับ ไปทำที่อื่นแล้วไปเปลี่ยนสายพาน timing มาแล้ว ผมยังขับไม่ดียังเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ แต่จริงๆแล้วลูกค้าไม่รู้เขาขับออกมาจากอู่นั้นได้ไงนะครับ ผมก็งงจริงๆนะครับ เออสายพานเพี้ยนสายพานผิด โอ้นอตายตายนี่ดูนะครับ ปลายท่อนี่ต้องไม่มีนะครับ ดังปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ปลายท่อนี่ต้องเรียบนะครับผม ดูนะครับ อุณหภูมิขึ้นละเนี่ยอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิน้ำนะครับ รอบเครื่องยนต์ มันก็จะลดลงมาเหลือประมาณสัก หนึ่งพันหรือเก้าร้อยรอบนะครับนะครับ นี่คือสูตรของแวคคัมหรือสูตรโมนะครับ อันนี้เราทำเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์ก่อนนะ คุณต้องวิเคราะห์งานของเครื่องยนต์ให้มันสมบูรณ์ก่อน ที่เหลือคือตัวชดเชยรอบคือ เออไอตัวลิ้นปีกบีเซียต้องตอนเช้าต้อง warm เครื่องขึ้นให้ เปิดแอร์ต้องชดเชยก็คือไอ vacuum ถ้าเปิดแอร์แล้วรอบตกลงมาแล้วเด้งขึ้นกองหน่วง หน่วงให้เขานิดนึงนะครับ หน่วงให้รอบมันดีดขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วแล้วคอมแอร์ค่อยทำตามอีกที กองหน่วงก็คือใบนี้นะครับ ผมที่ผมทำให้ลูกค้านะครับ อันนี้ผมเอาไว้โชว์ก่อนนะครับ ผมเปิดแอร์ได้เลยนะครับ ผม เปิดแอร์ได้เลยนะครับ เปิดแอร์ได้เลยนี่ รอบก็จะเด้งขึ้นดึงแบบแบบนี้เลยนะ ปิดนะครับ อันนี้มันสับเป็นเป็นแก๊สแล้วนี่สับเป็นแก๊สแล้วนะครับ นี่รอบก็จะเด้งแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เข้าเอาเข้าแก๊สแล้วนี่นะครับ ลองเล่นน้ำมันดูก่อนนะครับ ผม เวลาเข้าแก๊สมันจะมีวูบวับนิดหน่อยนะครับ อันนี้ปิดแอร์นะครับ ผม อันนี้เปิดแอร์นะครับ รอบจะดีดแบบนี้เลยนะเรียงรอบเดินเบารถคุณสมบูรณ์นะครับ ผม อันนี้ปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเข้าแก๊สก่อน อันนี้เข้าแก๊สแล้วนะครับ ผม อันนี้เข้าแก๊สแล้ว นะครับ ผม แล้วก็มาดูรอบเครื่องกันนะครับ ปิดแอร์นะครับ ผมปิดแอร์นะครับ เข้าเกียร์ เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ เข้าเกียร์ D นะครับ ผม เข้าเกียร์ D คุณขับไปเลยนะครับ ลูกค้าบ่นว่าโอ้โหช่างผม ตอนนั้นผมขับไม่ได้เลย ติดไฟดงไฟแดงนี่ไม่ได้เลยช่างจ้องจะดับอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้เข้าเกียร์อยู่นะ เกียร์ D นะครับ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ รอบคุณจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ปลายท่อนี่เดินเรียบมากนะครับ นี่ ขับได้สบายนะครับ ลื่นดีกว่าเดิมเยอะนะครับ พวกม้าสายพานผิดนี่รถจะวิ่งตื้อเลยนะ ขับไม่ได้เลยนะ รถจะวิ่งตื้อเลยนะครับผม รอบเครื่องนี่เรียบกิ๊บนะครับผม นี่ อันนี้ปิดแอร์นะครับ เปิด นี่รอบจะเด้งดึงแบบนี้เลยนะครับ เข้าเกียร์นะครับผม เข้าเกียร์รอบก็จะหล่นมาเหลือประมาณสักห้าร้อยอันนี้ปกตินะ พวกชุดยางแทนเครื่องนี่เขาก็เคยเปลี่ยนมามากแล้วนะครับผม อันนี้ปิดแอร์นะครับ เปิด นี่รอบจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ หมุนพวงลงพวงมาลัยสุดไม่มีดับแน่นอนนะครับ เปิดแอร์นะครับผม นี่รอบจะนิ่งประมาณนี้เลยนะ ผมจะตั้งรอบไว้ประมาณสัก เก้าร้อย รอบ หรือ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ขณะเดินเบา ช่วงเดินเบาของเขานะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รอบนิ่งกว่าเดิมแน่นอนรับประกันขับดีขับลื่นกว่าเดิมแน่นอนเพราะ mark สายพานผิดนะครับ แก๊สบวกน้ำมันนะครับผม อันนี้ปิดเอาปิดแอร์ก่อนนะครับผม ปิดแอร์โอเคนะครับคันนี้จบละเท่าที่ผมไปลองขับแล้วก็สตาร์ทตอนเช้า อันนี้ผมคือสตาร์ทตอนเช้านะผมจะจอดทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนเลยเนี่ยข้ามคืนแล้วตอนเช้าก็มาสตาร์ทให้ดูกันเลยเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูกันเลยนะครับคันนี้จบจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ดูคุณดูนะเครื่องนี้เดินเรียบกิ๊บนะครับผม เครื่องนี้เดินเรียบมากนะครับ สี่ จี หกสาม แคมคู่หรือ E วง Evo E Car อะไรพวกนี้ก็เหมือนกันครับ mark เหมือนกันนะครับ นี่เครื่องนี้เรียบกิ๊บเลยนะ นี่ดูกันเอานะครับ เครื่องนี้เดินเรียบ mark สายพานผิดนะครับ เคยเจอหลายคันหลายเคสที่มาให้ผมแก้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไอตัวชดเชยรอบคันนี้เขาแปลงเป็นเอ่อตู้แฝนไปหมดแล้วนะ ข้างในเขาแปลงเป็นตู้แฝนหมดแล้ว แล้วทำไมรอบมันถึงไม่ชดเชยนู่นนี่นั่นลูกค้าก็พยายามแก้มาอยู่นะครับ พวกตู้แฝนเนี่ยเขาแปลงมาผมไม่รู้ว่าสัญญาณของเปิดแอร์มันวิ่งเข้าหากล่องหรือเปล่าคันนี้เขาแปลงมาหมดแล้วอะตู้แฝนหมดแล้ว ก่อนหน้านี้คุณต้องไปไล่ถามหลายๆร้านที่คุณทำมานะครับ อันนี้ครูผมคือมันต้องเป็นแบบนี้แก้แบบนี้อาการมันต้องมาแบบนี้จริงๆนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ mark สายพานผิดนะครับเลี่ยงรอบเดินเบาเลี่ยงรอบเดินเบาไม่รู้ว่าเขามันพังมาตั้งแต่เอ่อแปลงระบบแอร์ในในห้องโดยสารหรือเปล่านะครับคำสั่งมันไม่มาหากล่องกล่องไม่ไม่ไม่ออกมาหาไอ้มอเตอร์เดินเบา ก็แปลงสูตรนี้ได้ครับ ก็จบเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวนะครับ เนี่ยลูกค้าไปเปลี่ยนสายพาน timing มา mark ผิด ไม่รู้ก่อนหน้านี้เขาปล่อยลูกค้ามาได้ยังไงนะครับรถมันไม่เป็นรถแล้วนะครับ มันขับไม่ได้แล้วมันขับไม่ดีแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ติดไฟดงไฟแดงหรือตั้งรอบไว้สักพันนึงนี่ไม่ได้เลยนะสะดุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหสุดยอดจริงๆคันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าปล่อยลูกค้ามาได้ยังไง เออตกม้าตายเขาเรียกว่าตกม้าตายปัญหาปลายจมูกแต่แก้กันไม่จบนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบนี้มาให้ผมดูแลได้ แต่ขอมีเวลานะ ไม่ใช่ว่าจำกัดเวลาโอ้โหช่างต้องเสร็จวันนู้นต้องเสร็จวันนี้ผมต้องต้องใช้เวลาลองให้ลูกค้านะไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าไม่ลองนะ ผมลองให้มั่นใจว่าคันนี้มันจบแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้าเห็นไหมเปิดแอร์ตอนเครื่องเย็นเลยนะอุณหภูมิยังไม่กระดิกเลยนะครับ ผม ให้ดูตั้งแต่ณตอนเครื่องเย็นหรือจอดข้ามวันข้ามคืน ให้ดูเลยว่าอาการมันเป็นแบบนี้จริงจบแบบนี้จริงนะครับ เครื่องมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ วาล์วนี่ไม่มีดังเลยนะ วาล์วไฮดรอลิกนะครับ เงียบมากนะครับเพราะ mark มันตรงแล้วไงคันนี้ mark มันผิดเยอะมากนะครับผมบอกได้เลย นะครับ mark มันผิด ทำยังไงก็ต้องทำให้มันตรงสิครับ mark สายพาน timing ก็ต้องทำให้ตรงมันก็ต้องรื้อทำยังไงก็ได้ให้มันตรงอ่ะผมมีเทคนิคของผมอยู่ แต่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะตั้ง mark ให้เสร็จ ตั้ง mark เสร็จผมก็ไม่ใช่ว่ามันจะจบนะ ผมก็ต้องมาลองเรื่องรอบเดินเบาต่างๆ ด้วยนะครับ พวกกองกองกองอากาศมันตัน ผมก็จะก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าอากาศมันดูดมาไม่ดี มันก็มีผลเรื่องรอบเดินเบาหลายๆอย่าง โอเคครับ จบละคลิปยาวแล้ว ประมาณนี้นะครับ Hyundai Sonata หรือเครื่อง สี่ จี หกสาม ถ้าใคร <coughs> ถ้าใครไปทำที่อื่นแล้ว มันไม่ถูกใจหรือไปทำที่อื่นแล้ว อืม มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ช่างมา มาให้ผมดูแลได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ยาวแล้ว สิบสาม นาที ยาวยังจี๊ดจ๊าดเลยนะครับผม